เพราหอม สูตรเด็ดเคล็ดลับขัวหมู ขัวขาหมูปี พี่น้องเอ้ย เพราหอม สูตรเด็ดเคล็ดลับขัวหมู ขัวขาหมูปี พี่น้องเอ้ย
หอม บ้านไหนเขา
หอมยังหอมยัง
บ้านไหนเขานั่นเด้เขาเอาไปกลับอีกเด้
เริ่มหอมไปครับเดี๋ยวนี้ สูดเลย เอาแบบนี้ครับ สูดจากสูด เอาเลย เริ่มหอมไปครับเดี๋ยวนี้ สูดเลย เอาแบบนี้ครับ สูดจากสูดมาพี่น้องมาใส่หอมๆไปตรงนี้ โอ้ยหอมครับ จาก บ้า ของแสบครับของแสบ อาหารบ้านๆพี่น้อง แสบพี่น้องแสบ <laughs> นี่ครับมาด้วยครับกินด้วยกันครับ
เลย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 
เรียบร้อยครับเรียบร้อย ของแสบครับ ขาหมูกี่ครับพี่น้อง นี่ ส่วนขาสะโพกหลัง เอามาขวดใส่พริกแกงบ้าน โอ้โห พี่น้องเอ๋ย <laughs> อยากให้พี่เบิ้ง นี่ครับ เพราหอม สูตรเด็ดเคล็ดลับขัวหมู ขัวขาหมูปี พี่น้องเอ๋ย เพราหอม สูตรเด็ดเคล็ดลับขัวหมู ขัวขาหมูปี พี่น้องเอ๋ย เพราะว่าปรุง เรียบร้อยแล้วนะครับยังมาขัวไม่นะครับมากับ ขาหมูกี่ครับพี่น้อง นี่ ส่วนขาสะโพกหลัง เอามาขวดใส่พริกแกง เพราหอม สูตรเด็ดเคล็ดลับขัวหมู ขัวขาหมูปี พี่น้องเอ๋ย แซ่บพี่น้องแซ่บ <laughs> นี่ครับมาด้วยครับกินด้วยกันครับ
เลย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 
เรียบร้อยครับเรียบร้อย ของแซ่บครับ หอมกะเพราห่วยๆเลยครับ บ้า ซีมเลยนะครับนี่ เนี่ย เดือดจาก บ้า ของแซ่บครับของแซ่บ อาหารบ้านๆพี่น้อง เฮ้ย แซ่บๆครับ อ่ะครับพี่ไปครับ เขาจัง ทำเดือดจังวากันมาอีกชิ้นทีหนึ่ง ในขณะที่เรา ข้างหม้อไว้จะเดือด เพราะว่าปรุงเรียบร้อยแล้วนะครับยังมาขัวไม่นะครับมากัน นี่ครับ เครื่องพริกแกง สำเร็จรูป ซื้อมา3 ถุง รสสามกลมกล่อมไปเลยครับพี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับ ลองกินได้ครับนี่ เน้นๆเลยครับโอ้โหหอมหอม หอมกะเพราห่วยๆเลยครับ บ้า ชิมเลยนะครับนี่ เนี่ย เดือดแซ่บพี่น้องแซ่บ <laughs> นี่ครับมาด้วยครับกินด้วยกันครับ เรียบร้อยครับเรียบร้อย ของแซ่บครับ นี่เลย แซ่บๆครับ อ่ะเอาปิดไปครับ เขาจัง ทำเดือดจังว่ากันมาอีกชิมทีนึง แซ่บพี่น้องแซ่บ <laughs> นี่ครับมาด้วยครับกินด้วยกันครับ เรียบร้อยครับเรียบร้อย ของแซ่บครับรสสามกลมกล่อมไปเลยครับพี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับลองกินได้ครับนี่ เน้นๆเลยครับโอ้โหหอมๆบ้าน โอ้โห พี่น้องเอ๋ย <laughs> อยากให้พี่เบิ้ง จ้าครับ จาก บ้า ของแสบครับของแสบ อาหารบ้านๆพี่น้อง ในขณะที่เรา ข้างหม้อไว้จะเดือด นี่เลย แซ่บๆครับ อ่ะเอาปิดไปครับ เขาจัง ทำเดือดจังว่ากันมาอีกชิมทีนึง นี่เลย จาก บ้า ของแสบครับของแสบ อาหารบ้านๆพี่น้อง เริ่มหอมไปครับเดี๋ยวนี้ <coughs> สูดเลยเอาแบบนี้ครับ สูดจากสูดจาก บ้า ของแสบครับของแสบ อาหารบ้านๆพี่น้อง เอา <laughs> ของแสบครับอาหารอีสานบ้านเฮาเนาะ คืออยากให้ได้ก็เฮ็ดกันนั่นเนาะครับเนาะอาหารของแซ่บ หัวขาหมูกี่
โอเค thank you
ของแซ่บของแซ่บ
เดี๋ยว
พี่น้องเอ๋ย
โอ้สุดยอด
เริ่มหอมไปครับเดี๋ยวนี้ <coughs> สูดเลยเอาแบบนี้ครับ สูดจากสูด เรามาเด็ดกะเพราครับ เด็ดกะเพราหอมใบ ใส่ ขาหมูกี่ครับพี่น้อง นี่ ส่วนขาสะโพกหลัง เอามาขวดใส่พริกแกง
บ้านไหนเขา
หอมยังหอมยัง
บ้านไหนเขานั่นเด้เขาไปกลับอีกเด้
เฮ้ย แซ่บๆครับ อ่ะเอาปิดไปครับ เขาจัง ทำเดือดจังวากันมาอีกชิ้นทีนึง เฮ้ย แซ่บๆครับ อ่ะเอาปิดไปครับ เขาจัง ทำเดือดจังวากันมาอีกชิ้นทีนึง ขาหมูกี่ครับพี่น้อง นี่ ส่วนขาสะโพกหลัง เอามาขวดใส่พริกแกง รสชาติมันจะกลมกล่อมไปเลยครับพี่น้อง เรียบร้อยเลยครับต้องกินได้ครับนี่ เน้นๆเลยครับโอ้โหหอมๆเรามาเด็ดกะเพราครับ เด็ดกะเพราหอมใบ ใส่ หอมกะเพราห่วยๆเลยครับ บ้า ซีมเลยนะครับนี่ เนี่ย เดือด เฮ้ย แซ่บๆครับ อ่ะเอาปิดไปครับ เขาจัง ทำเดือดจังวากันมาอีกชิ้นทีนึง
บ้านไหนเขา
หอมยังหอมยัง
บ้านไหนเขานั่นเด้เขาไปกลับอีกเด้
แซ่บพี่น้องแซ่บ <laughs> นี่ครับมาด้วยครับกินด้วยกันครับ เรียบร้อยครับเรียบร้อย ของแซ่บครับของแซ่บพี่น้องแซ่บ <laughs> นี่ครับมาด้วยครับกินด้วยกันครับ เรียบร้อยครับเรียบร้อย ของแซ่บครับของมาพี่น้องมาเอาใส่หอมๆไป โอ้ยหอมครับ มาเอามาขัวได้ที่แล้วครับเติมน้ำลงไปยังน้อยครับเอาพอจอเนาะ เครื่องเน้นๆ มาเอามาขัวได้ที่แล้วครับเติมน้ำลงไปยังน้อยครับเอาพอจอเนาะ เครื่องเน้นๆ มาเอามาขัวได้ที่แล้วครับเติมน้ำลงไปยังน้อยครับเอาพอจอเนาะ เครื่องเน้นๆหอมยังหอมยัง
บ้านไหนเขา บ้านไหนเขานั่นเด้เขาไปกลับอีกเด้
เอา <laughs> ของแสบครับอาหารอีสานบ้านเฮาเนาะ คืออยากให้ได้ก็เฮ็ดแค่นั้นเนาะครับเนาะอาหาร พออยากชิมอยู่ได้ทำยังไงเนาะ กะเพราหอมๆ สูตรเผ็ดเคล็ดลับขัวหมู ขัวขาหมูปี <laughs> พี่น้องเลย มาพี่น้องมาเอาใส่หอมๆไป โอ้ยหอมครับ เขาหอมหอม สูตรเด็ดเคล็ดลับขัวหมู ขัวขาหมูปี <laughs> พี่น้องเลย เขาหอมหอม สูตรเด็ดเคล็ดลับขัวหมู ขัวขาหมูปี <laughs> พี่น้องเลย แซ่บพี่น้องแซ่บ <laughs> นี่ครับ